ดูนะครับ ต้นมะพร้าวเรียงไส้ลายเต็มเลยนะครับ สูงมาก น่าจะอายุเก่าอยู่นะมะพร้าวเนี่ยนะครับ ดูนะครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านถิ่น เมืองงาแขวงอุดมไซนะครับ โอ้บรรยากาศดีเลยครับ นะฮะ เห็นไหมก็จะมีลำเหมืองเนี่ยลำเหมืองก็จะ มีน้ำไหลมาตรงนี้นะครับ ก็ ผ่องถ่ายน้ำลงไปไหลลงน้ำงานะครับ อากาศก็เย็นๆครับสดชื่นมากเลยครับแหมสวยเลยนะครับเนี่ย ตัวบ้านถิ่นนะครับบ้านไทยลื้อนะฮะโอ้สองร้อยกว่าหลังคาเลยนะ เกือบสามร้อยนะครับไม่ธรรมดานะบ้านนี้นะฮะ อีกบ้านคือบ้านนาสารแต่ว่ามันน่าจะไกลนะครับบ้านนาสารนะฮะ แค่บ้านถิ่นนี่ก็ไกลเติบแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห ไกลนะครับบ้านถิ่นเนี่ย เดินเล่นดูก่อนนะครับ คนบ้านนี้คืออัธยาศัยดีนะครับเบ้าโนหัวหม่วนนะครับ น่ารักดีนะครับ นะบ้าน บ้านนี้นะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะ <laughs> บรรยากาศบ้านถิ่นนะครับบ้านถิ่นเมืองงา แขวงอุดมไซนะครับโอ้บ้านนี้คนน่ารักครับ น่ารัก นะฮะ อัธยาศัยดีนะครับน่ารักต้อนรับดีนะครับ น้ำไหลแรงครับ ไม่เห็นคนหาปลานะครับ อยู่สวยประเด็นคือจะกี่กิโลแล้วที่เดินไปเนี่ย จะทันรถไหม ผู้สาวขี่มอเตอร์ไซค์มา <laughs> สบายดีผู้สาว <laughs> อายกล้องโอ้ยผู้สาวอายกล้องผู้สาวข้างหลัง <laughs> สาวน้อย คนด้านหน้าสู้กล้องอยู่นะด้านหลังนี่อายกล้องนะครับ บ้านนี้คนน่ารักดีครับ เราจะมาเยี่ยมใหม่นะโอกาสหน้าเดี๋ยวจะหาซื้อขนมมาฝากผู้เฒ่าบ้างนะฮะ ขัวอู่บ้านถิ่นนะครับ แล้วก็น้ำงาสายน้ำงานะครับ ธรรมชาติสวยงามครับ อากาศเย็นสบาย แล้วก็ทุ่งนาตรงนี้คือเขา เอาไว้ยึดนะฮะยึดสลิงนะครับ ต้องทำเป็น คอนกรีตแบบ แบบแข็งแรงเลยนะครับ ยึดสลิงนะครับ แบบ ไม่งั้นแล้วก็โอ้โหไม่ได้นะครับ ต้องให้มันมั่นคงนะครับ นี่ไงเยอรมัน เยอรมัน Agro Action นะฮะ บรรยากาศดีครับสวยงามครับ ข้างบนก็เป็น สวนยางพารานะครับยางพาราก็เยอะนะครับที่อุดมไซนี้นะครับ เนี่ย ที่เก็บ ใบยาสูบนะฮะ ใช่เขาเขาจะทำ ปลูกยาสูบกันนะครับเดือนสามเดือนสี่นะครับ คือเวลาฝนตกเนี่ยนะฮะอย่าว่าแต่รถนะฮะคนเดินก็ยังลื่นนะฮะลื่นล้มนะครับ ถนนแบบอย่างนี้นะครับ เวลาเดินก็ต้องระวัง โอ้บรรยากาศสวยงามครับตรงนี้นะฮะ ทุ่งนาบ้านถิ่นนะครับเห็นไหมเขาจะมี เราใส่ใบยาสูบนะครับนั่นนะฮะ ที่นี่จะปลูก ยาสูบหน้าหนานะครับ เดินตากฝนนะครับฝนรินรินนะครับ เออก็แปลกเหมือนกันนะผมตากมาเจ็ดแปดวันนะฮะ ไม่ป่วยนะฮะ <laughs> คือต้องตากบ่อยๆนะครับฝนเนี่ย นะฮะเด็กๆผมก็วิ่งเล่นประจำนะฮะคือถ้าไม่ตากเนี่ยมัน พอโดนนิดโดนหน่อยมันก็ร่างกายก็ไม่สบายแล้วครับ ถ้าตากบ่อยๆนี่ก็ นะฮะมันก็จะแข็งแรง <laughs> ปลอบใจตัวเองนะครับเออมันสวยดีทุ่งนานะฮะนาขั้นบันไดนะครับ ตรงนี้เป็นนาขั้นบันไดนะครับบ้านถิ่นนะครับ เออนะฮะ แถวนี้น้ำไม่ท่วมหรอกครับเพราะว่ามันอยู่สูงนะครับมันเป็นเนินลาด เชิงเขานะครับ
โอ้น้ำลายน้ำลาย
เออสบายดี <laughs> คุณแซวนะฮะ แถวๆนี้นะครับ จะไม่เจอรถใหญ่เลยนะครับเจอแต่รถจักรนะแต่ว่านานๆจะมีรถจักรมานะครับ จะไม่ได้เยอะนะครับรถใหญ่นี่แทบไม่มีเลยนะครับมีอยู่แต่มันไม่ได้เยอะนะครับ เป็นหุบเขาที่ เงียบสงบจริงๆนะครับ ถ้าใครต้องการศึกษาวิถีชีวิตผู้คนนะครับผมแนะนำนะครับหุบเขาเมืองงานี่นะครับ ยังมีความเป็น ชุมชนแบบดั้งเดิมนะครับ ผู้คนอัธยาศัยดีนะฮะ ว่านัวหัวม่วนนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบว่า อะไรล่ะตั้งท่ากับคนแปลกหน้านะครับ ชวนนั่งชวนคุยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ฝนมา เรื่อยๆแล้วครับ เฮ็ดหยังเนี่ยเฮ็ดซักเนี่ย ใส่เห็ดปวกบ่ ฮะลูก
คน
เห็ดโคน
คน
เห็ดคอน <laughs> ใส่นะโอ้ได้หลายเติบด้วยไปหาอยู่ใส่ลูก
ใช่ค่ะ
หาอยู่ในป่านี่นะ โอ้ หมดนะ ได้หลายบ่ หมดนะผู้สาวมันก็อาย เอื้อยกับน้องหมดนี่ห หรือว่าแม่กับลูก <laughs> เออหัวได้หลายเติบเลยเนี่ยเอาเปียกไปละ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> ลุงก็เปียกคือเดียว หัวโอ้ยยังเป็นหัวคักหัวแซบนะ นะ เปียกนะครับ บรรยากาศฝน เนี่ย เพิ่นหัวแซบหัวนัวอีหลีนะไปหาเห็ดมา <laughs> เนี่ย
เกิดขึ้นแบบ
สบายดีแม่
เจ้าเจ้าสมัย
เนี่ยไปนั่นน่ะแซวสาวน้อยเพิ่นกำลัง ล่างเห็ดอยู่ค่ะหัวละเพิ่นน่ะ
เออเจ้าหนูหรอ
<laughs> แม่ไป ไปซักมาไปเลอะไปไปใส่มา
แม่ไปลาค่ายเครื่องหาเราส่ง
โอ้หันเราสูงอืม
เออ ไปค่ายเครื่อง
จะไปไปใส่นี่ไปใส่ต่อ
ไปบันทิน
นี่ลูกกันมาแต่วันทินนะ
มาได้บันทิน
นี่เปียกมาแต่วันทินเลยเนี่ย
เครื่องเบียร์เครื่องเปียเออ
ล้ม มื่นอยู่ให้นา
เออ
<laughs> เปียกเลยอยู่บันทินแหละ
เปียก
เออโอ้แม่คือย่างอ่ะ
เออแม่ที่ยางค่ะ
เออเอา
สบายดี
สบายดีแม่
เออเออจ้ะ
อืม
อ้าวชาวหนวดหัวเนาะ ขอบใจนำลูกเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออผู้สาวเนี่ย ขาย อันนี้เดี๋ยวซื้อซื้อเฮ็ดให้แม่เพิ่นไปแกงนะแม่เนาะ
เออ เออ เจ้าขอใจเจ้าเจ้า
เอออ่ะ
เสียงจังเจ้า
อ่ะอยู่ดีไม่แห้งนะแม่กะ
เจ้าเจ้า
เออเออผู้สาวเนี่ย
ขอบใจนำลูกเออถือได้ไข่มันถือผู้ไข่แพงเด้อ
เออเอออันนี้เพิ่นบ่ขายเพิ่นจะไปแกงเนี่ย <laughs> สองสาวมาหาเห็ดนะครับ ซื้อเห็ดให้ คุมซื้อจนได้นะฮะให้ แม่บ้านถิ่นนะคนบ้านถิ่น <laughs> อายกล้องอยู่ <laughs> เนี่ย เดินตามหลังมาเนี่ยหัวใหญ่ สาวน้อยนะครับ <laughs> มีงัวขายนะฮะฟาร์มงัวนะครับ มีเฮือนพักด้วยนะ มีโรงสีข้าวด้วยนะครับ ก็พ่อค้าที่มาซื้อของป่าซื้ออะไรพวกนี้นะฮะ ซื้อ ยางพาราซื้อนั่นซื้อนี่นะครับก็ต้องแวะพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีการต้องบริการนะฮะมันก็ต้องมีคนคิดทำเพื่อบริการ พวกพ่อค้าคนเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเฮือนพักเยอะเหมือนกัน แอบงงนะฮะ <laughs> ที่ ที่นี่นะฮะแอบงงนะครับ นะที่นี่มีงัวขายนะเลี้ยงงัว นี่ก็งัวครับ นาข้าวสวยครับ ตรงนี้ไม่รับไม่รับผลกระทบน้ำท่วมเพราะว่ามันเป็น เชิงเขานะครับ เชิงภูเชิงดอยนะครับ ต้นข้าวกำลังงามครับ ที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่นะครับใช้น้อยนะครับใช้ก็ใช้น้อยนะครับ ดินดี นะฮะ ได้ข้าวเยอะครับ <laughs> เป็นช่วงมรสุมนะครับของลาวตอนนี้นะครับ นี่นะฮะเขากำลังอบ อบอะไรอะ อบ ยาสูบหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจนะครับ มีคนมาให้ข้อมูลนะครับ บอกกับผมนะฮะเป็นคนไทยว่าเดี๋ยวเรียกเขามงเขาไม่ชอบเป็นคำไม่สุภาพนะครับ ให้เรียกลาวสูง <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะครับคำที่ไม่สุภาพที่แท้จริงนั้นคือคำว่าแมวนะครับ เขาไม่ชอบนะครับ เขาไม่ชอบให้เรียกแมวนะครับมงเนี่ยคือคำที่เขา เอ่อเรียกตัวเองนะครับรัวเกามงนะฮะโอ้นี่กำลังดำนากันนะฮะ กำลังดำนากันนะนั่นนะ รู้ว่าโดน <laughs> รู้ว่ากำลังโดนแอบถ่าย นะฮะกำลังดำนากันนะครับ คือมงเนี่ย คือคำที่เขาเรียกตัวเองนะรัวเกามงเกามงนะฮะ นะฮะ แต่คำว่าแมวเนี่ยเป็นคำที่คนลาว เรียกนะครับ แต่โบราณพวกแมวบ้านแมวนะฮะ คนไทยก็เอาคำคนลาวไปใช้นั่นแหละครับ ในนวนิยายกำลังภายในของ เอ่อ ของจีนนะครับ อันนี้บ้านอะไรบ้านห้วย ห้วยเสย บ้านห้วยเสยนะฮะบ้านห้วยเสย ชื่อ ต่อนะครับ นอนพรัตน์เขาจะแปลมาเขาจะแปล ชนเผ่ามงเนี่ยหรือพวกเมียวเนี่ยว่าเป็นแมวนะฮะ นะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ถูกนะฮะ จริงๆเราต้องเรียกว่ามงนะครับ ดังนั้นถ้าแปลก็ควรจะทับทับศัพท์ไปเลยชนเผ่าไปเลยนะพวกเมียวก็เมียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือหลังๆก็ หลังๆก็ แกแปลก็แปลทับทับศัพท์ไปเลยนะครับ ศัพท์จีนไปเลยนะครับไม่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 มาแปลงเป็นเผ่าแมวนะฮะ เพราะว่าคนเผ่ามงนี่เขาไม่ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับอีก้อนะฮะ คืออาขาก็คืออาขานะฮะ พอบอกว่าอีก้อนี่โหเขาโกรธเลยนะ <laughs> ไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันมี สถานีไฟฟ้าแรงสูงอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้นะครับ โอ้มันไกลเติบนะเนี่ย นี่ก็ทางรถไฟนะครับ ในหุบเขานี้นะครับยังมีบ้านเรือนแบบเก่าๆทั้งนั้นนะครับสมัยใหม่ แบบหรูหราราคาแพงนี่ยังไม่มีนะครับ <laughs> ถ้าใครอยากจะมาศึกษาวิถีดำรงชีวิตแบบดั้งเดิมนะผมแนะนำนะครับ เมืองงาครับ คือเดินมาก็จะหอบๆแล้วความดันก็ขึ้นแล้วนะครับ <laughs> นะฮะ บ้านเมื่อกี้เป็นบ้านลาวสูงจริงนะครับ คุยโมงกันลงเล้งเลยนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายเขานะฮะ วิวบ้านถิ่นนี่สวยนะครับบ้านถิ่นนะฮะสวยและเป็น บ้านที่ผมชอบนะเพราะยังคงความดั้งเดิมอยู่นะครับ การเปลี่ยนแปลงมีน้อยมากครับ <laughs> ผู้คนก็ อัธยาศัยดีนะครับนิสัยใจคอดีนะครับ หัวเราะ ดูมีความสุขนะครับชีวิตนะฮะ <laughs> เวลาผมตกน้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกต่อๆกันว่าผมเนี่ยพลาดล้ม ตรงคันเทนาแล้วเขาก็พากันหัวเราะต่อๆกันเขาก็บอกกันต่อกัน <laughs> เขาก็พากันหัว <laughs> นะฮะก็ เออเขาก็ น่ารักดีอะประมาณอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้เชิงบูลลี่เรานะเขาก็หัวเราะบอกว่าเออ ล้มแบบ บอกบอกต่อๆกันเฉยๆนะครับ ใกล้ละใกล้จะถึงตัวเมืองงาแล้วนะครับ คือ ถนนหนทางไม่ดีเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันนะครับแล้วก็ข้อเสียของมันนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยเวลาพูดถึงลาวโอ้มันเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันก็ คือพอมันทุกอย่างมันพัฒนานะฮะมันเข้าถึงไฟฟ้าเข้าถึงถนนหนทางดีมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะฮะ <laughs> มันก็จะเจริญนะฮะพอมันเจริญทางด้านวัตถุเนี่ย ความเป็นแบบดั้งเดิมมันก็ไม่มีแล้วนะมันก็ธรรมดาเหมือนกับภาคอีสานของไทยภาคเหนือของไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะภาคใต้ของไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ทำนองเดียวกันนะฮะ โอ้ในเพื่อนปลูกผักขายด้วยเนี่ย นะฮะ แต่ถ้า ไม่อยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงก็อย่า อย่าพัฒนา <laughs> ถนนหนทางมันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ ดังเมืองงานี่เป็นต้นเลยเลยครับถนนหนทางมาลำบากก็มันก็ไม่พัฒนานะครับบ้านเมืองมันก็ยังเป็น แบบดั้งเดิมอยู่นะครับ ถ้าอยากให้มันเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีคน พ่อค้าอพยพโยกย้ายมาค้าขายคนจากต่างถิ่นมาค้าขายอันนั้นคือเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ บ้านเมืองงานะครับ <laughs> ตรงนี้มันเป็นลานโล่งๆนะ แต่ว่าไม่มีคนไม่มีบ้านคนนะน่าจะเป็นแบบที่ของเฒ่าแก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไหลแรงเหมือนกันนะครับน้ำงาเนี่ยนะครับ โอ้ไกลเหมือนกันนะฮะเนี่ยบ้านถิ่นมาเนี่ยฮะ <laughs> บอก หลักปลายแกบอกนะครับผมถามพ่อค้าหลักปลายผมก็ว่าน่าจะเดินได้นะฮะโอ้โหที่ไหนได้ <laughs> ล่อไป สามสี่กิโลแล้วนะฮะ <laughs> เดินซะจนขาลากเลยครับ <laughs> แม่แต่ก็คุ้มค่าครับ บอกเลยครับคุ้มค่ามากครับ ชอบครับบ้านถิ่นนะครับ หาดูยากครับ ถ้าใครชอบความเจริญก็ ไม่แนะนำนะครับ <laughs> รวมทั้งเมืองงานนี้ด้วยนะครับเพราะมันไม่เจริญเลยนะครับ นะฮะ แต่ถ้าเมืองไหนที่มันเจริญก็มีแต่คนจีนคนเวียดก็เอาอีกแล้วครับดราม่ากันอีกแล้วครับเกลียด เมืองไหนที่มีคนจีนคนเวียดเข้าไปนะครับโอ้โหแป๊บๆเลยนะครับผมยกตัวอย่างเมือง เมืองบุญใต้ก็ได้นะฮะ เมืองบุญใต้นะครับจากแบบแบบนี้แหละครับแนวเดียวกันเลยบุญใต้อะถ้าใครนั่งรถผ่านสัก สักกี่ปีก่อนล่ะ บุญใต้ พอไปสมัยหลังนี่ก็มันกลายเป็นเมืองมาแล้วนะครับแล้วมันเจริญเลยนะเพราะคนเวียดไป ลงหลักปักฐานกันเยอะนะครับ <laughs> แล้วก็คนจีนนะครับมีแต่พ่อค้าเวียดพ่อค้าจีนอ่ะเจริญเลยครับ บุญใต้นะครับบุญเหนือเหมือนกันครับ ยอดอูยิ่งแล้วใหญ่นะฮะ คือจีนในจีนนอกนะครับหมายถึงอะ เมืองขวาอย่างเงี้ย เมืองใหม่อย่างเงี้ยนะครับไปเถอะมีแต่เวียด <laughs> หมายถึงว่าที่ติดชายแดนเวียดนะครับโอ้เจริญเลยครับ คึกคักเลยอ่ะ คือเขาค้าขายเก่งนะเขา เขาเห็นอะไรก็เขาก็จะเอาไปขายที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในขณะนี้เดียวกันบ้านเราขาดอะไรเขาก็เอามาขายอะไรเงี้ย เขาไม่มีตีรถเปล่านะครับหัวการค้ามากนะครับคนเวียดอ่ะ เออทำไปเล่นไปนะครับ ดูอย่างที่วังเวียงก็ได้นะครับนี่คนลาวพูดเองนะครับบอกคนลาวทำนี่ ขาดทุนเจ๊งนะฮะทำเงินพัก พอคนเวียดมาทำแล้วทำไมมัน <laughs> มันมีกำไร <laughs> เออน่าคิดนะครับ พอคนเวียดไปเขาก็หาลูกค้าคนเวียดด้วยกันนะครับ คนเวียดก็มาเที่ยววังเวียงเยอะนะครับ โรงหมอนะครับโรงหมอเมืองงา อันนี้สายหลักนะครับสายในเมือง โหเดินมาถึงจนได้ครับ แล้วผมจะต้องไปไปอาบน้ำแล้วก็จะเดินไปสถานีรถไฟต่อนะครับ สรุปนอน นอนที่นี่คืนเดียวนะครับ เพราะว่ารถไฟเนี่ยที่เมืองงาเนี่ยมันมีแค่ สายเดียวนะครับคือสาย ธรรมดานะครับ สายธรรมดามาจากบ่อเต็นนั่นแหละครับ ก็มาถึงเมืองไซสิบห้าสามสิบหรือสิบห้าสี่สิบไม่แน่ใจนะครับ มาถึงนี่เมืองงานี่ประมาณสักเกือบเกือบสิบเจ็ดนะฮะ เดี๋ยวไปหลวงพระบางนอนหลวงพระบางสักคืนสองคืนครับดูกันว่าเป็นยังไง <laughs> บรรยากาศเมืองงานะครับวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเจอร้านอาหารนะครับเนี่ยขายพวกข้าวผัดหมู โอ้เยอะเลยนะครับกะเพรากับมี นะฮะต้มยำหลายอย่างนะ ซื้อห้านอย่างน้อนี่เนาะเดี๋ยว ต้นเตย แสดงว่าตั้งตามซื้อลูกแล้วนี่ ร้านอาหารต้นเตยนะครับมาทางโรงหมอนะครับ ต้นเตย หมดแรงเลยครับเดินมาจากบ้านถิ่นนะครับต้องพักขากินข้าวพอดีเลยนะฮะ ให้ดูหน้าตานะครับ ที่ร้านต้นเตยนะครับ กลับเฮือนพักครับ อันนี้น่าจะไปทางไป สถานีรถไฟนะฮะเนี่ย ขึ้นไปนี่แต่มันรู้สึกมันจะชันหน่อยนะฮะแต่มีทางไปทางโน้นอยู่นะครับ ไม่ไกลนะฮะ รถไฟจะมาถึงเมืองงา สิบเจ็ดนาฬิกาประมาณนี้นะครับ มาจากเมือง ไซนะครับ มีเที่ยวเดียวนะครับขาล่องลงไปเวียงจันทน์นะครับขามาก็ มีแค่รถธรรมดาที่จอดนะครับรถ อี เอ็ม ยู เขาจะไม่จอดนะครับ เพราะว่า โดยส่วนหนึ่งนะคนที่จะซื้อ อี เอ็ม ยู เนี่ยคือมันราคาแพงนะครับ เขาก็อาจจะคำนวณว่าเป็นเมืองเล็กเนี่ยคนจะซื้อน้อยนะครับคนใช้บริการน้อยอยู่แล้วนะครับ นะฮะก็ผ่านก็โอเคนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าเมืองนี้ไม่มีพ่อค้าคนจีนนะครับมีครับแต่ไม่เยอะนะครับ ถ้าเมืองไหนที่มีพ่อค้าจีนนะให้ดูได้เลยนะครับป้าย Oppo Vivo จะเต็มเลยนะฮะ โทรศัพท์อะ <laughs> หลังนั้นก็เป็นพวกวัสดุก่อสร้างเครื่องใช้ของจีนนะครับ จะมากันเป็นพรวนเลยนะครับเวลาเขามานะครับจะมาเป็นสิบร้านนะครับใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ ส่วนใหญ่ก็เจ้าของก็จะเป็นแบบเครือเดียวกันนะฮะ <laughs> แต่ทำหลายๆอย่างนะครับประมาณอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินไปซื้อตูด ตูดไก่หรือทางนี้เขาเรียกว่าก้นไก่นะครับโอ้แซ่บดีนะฮะ เมื่อวานเนี่ยผมเหมาหมดเลย เนี่ยฮะร้านข้างหน้าเนี่ยนะครับ